สู้ไหม
สู้ โร เต็มสิบนะคะ ห้าค่ะเหมือนกันค่ะไปค่ะ
ครับ เป็นหน้าผา เช้าแล้วนะครับกำลัง เตรียมตัวนะครับ จะไปที่จุดลงทะเบียนนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านของคุณเปียโนนะครับ อากาศเย็นมากนะครับวันนี้น่าจะหมดหน้าฝนแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วอากาศดีเวอร์ น่านอนมาก ไปไปรอชมบรรยากาศข้างบนนะครับ
กาแฟหวานไหมคะ
หวานเว้ย
หวานความรักของเราอะค่ะ
เฮ้ย
<laughs> นี่นะคะก็ กำลังเดินทางออกจากบ้านเดี๋ยวลองจับจีดูนะว่า จะกี่กิโล เพราะว่าบ้านเราจริงๆอะเราเป็นคนทางนี้นะคะ
มุ่งหน้าทางใต้
นี่นะคะ
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสองสองสอง
สิบ เก้ากิโล อีกสิบเก้ากิโลนะทุกคน เจอกันค่ะ เดี๋ยว ไปหากินซื้อหมูปิ้งก่อน ค่ะ อันนี้สมาชิกของเรานะคะ ชื่ออะไรบ้างคะ
อ่าชื่อลานีจ้ะ
<laughs> อันนี้ค่ะ น้องหญิง <laughs> นี่นะคะ อันนี้ชื่อเปียโนค่ะ โอเค คิดว่าวันนี้ความเหนื่อยของคุณนะคะ จะเต็มเท่าไหร่คะ เต็มสิบ
น่าจะเหลือหนึ่งมั้ง
ไหวไหมคะ
ไม่ไหว
<laughs> อันนี้เต็มสิบค่ะ
อืม ห้าเออ
ห้าโอเค นะคะ อันนี้เต็มสิบค่ะ
สิบครับ
สิบอ่ะขนุนถ่ายหน่อย
อ๋อลงมาตั้งแต่สิบ
เต็มสิบนะคะ ห้าค่ะเหมือนกันค่ะไปค่ะ หนึ่งสองสามขนุนมาหนึ่งสองสาม
มีไหมครับสาวๆใส่
กระเป๋าตังค์ อยู่ในนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องเขินนะครับไม่ต้องเขิน หมดหรือยังครับ
เดี๋ยว แวะแป๊บนึง
โอ้ยเย็นมาก ตกหลุมรักเหรอจ๊ะ
โอ้เหยียบหมวก
พูดสิ อ๋อถ่ายรูปกัน อ๋อ ดูดูตรงนั้นเหรอ เชอโบ
ไปไหน
พี่นาพี่นานีขอกินสปอนเซอร์ก่อน
ดูน้ำดีกว่า
ทุกคนอันนี้ชั้นไหนไม่รู้นะคะแต่ว่ามีน้ำตกอยู่แล้วนะ ชิวๆอ่ะ ไหว ถึงระวังด้วย
โอ้ต้นไม้ขวามืออย่างใหญ่อ่ะ
ขนมปังใส่กระเป๋า
อืม
มันจกง่ายเออไอตรงข้างเอวข้างเอวอ่ะ เอาแบบดูต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะ ต้นไม้ใหญ่
ใส่กระเป๋านะ ขวดน้ำ
ๆแล้วนี่
หินนี่ก็ Amazing มากเลยขึ้นลงมาจากแบบอ่าบางทีไอ้พวกชาร์จนี่ก็เสื่อมเร็วด้วยนะ
ฮะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับขนุนเข้าเข้าป่าบ่อยมันต้องเป็นถ่านเลยไวดิ
อ่า อยู่ได้นานกว่าด้วย
ใช่ครับ
นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราเป็นกลางแถวนะคะซึ่งคนแถวนี้ เพราะครั้งที่แล้วอ่ะมีคนอยู่
เนี่ยเนี่ยมันเป็นแมลงอะไรไม่รู้โอ้มันตามกล้องพี่เลยแมลง
ใช่
โกอีดกสอง
ไม่น่าจะชั้นไหนไม่รู้ นี่ค่ะ นี่ตั้งใจเดินแล้วเดินนิดเดียว
หืม
เราติดนิด
เชือกเนี่ยเดี๋ยวจะพาล้ม
ใช่เขาบอกว่าให้จับได้แต่อย่าโหน ระวังนะที่รัก เพราะว่าเขาไหวสบาย โอ้เพราะว่าพี่นันยังไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวหรอกมาถึงตรงนี้ต้องถอยเลย
เพราะว่าแค่ตรงนั้นก็ไม่ไหวแล้ว จริงๆแกรออยู่จุดนั้นอะโอเคแล้ว
แต่ไม่มีวอลนะ ฮึบ
ต้องลง
ไปเลย ปึ๊บ ตรงนั้นเดินไม่ได้ เตี้ยเกิน เดินฝั่งน้ำตื้น ทางนี้ดีกว่าทางซ้ายดีกว่าทางซ้ายจะง่าย ระวังนะ
แต่เราเดินเร็วกว่า
จับไว้
สิงโตในป่า
อุ้ย
ดูผมโตในป่าผมจะขึ้นไปดู
เบาเบาเดี๋ยวลื่น โถในป่าเดี๋ยวได้ไปจบที่โรงพยาบาลหรอก
ผมโตในป่า
ตูดคุณเต็มกล้องผมแล้วมั้ง <laughs> กล้องยี่เวเลนวายอยู่
แล้วเนี่ยจะลงไหม
ลงดิ
ลงมาตูด
ลงตูดอ่ะโชว์ตูดให้หนุ่มดู ช่องพี่ยิ่งมีแต่หนุ่มๆตกปลา
อ๋อแล้วชั้นนี้คือชั้นที่คนแวะเยอะสุดแล้ว
เหรอ มันก็สวยอยู่นะมันหล่นลงมาจากทางนั้นอะน้ำอะ ทางขึ้น
แต่เหมือนว่าเราก็ต้องไปต่อคิวอีกนานนะ ถ่ายแล้วตกเนี่ย
น้ำตกไหน
ที่มันลงมา เฮ้ยเริ่มเนี่ยเริ่มมีละละอองอ่ะ
หืม
เริ่มมีฝุ่นละออง
ละอองอะไร
ละอองน้ำ
ละอองฝน มาแล้ว
ไม่ได้ขี้โม้อะน้องนะ สบาย จับตาเบิ่งไหมยัง
ฮะ
จับตาเบิ่งไหมยัง
จับตาเบิ่ง
เนี่ย
ครับค่อนข้างชันเลยนะ รีบเดินครับ คุณเทรนเนอร์ครับ
ไม่ครับ
ถึงเตียงนอนแล้วครับรีบเดินครับ
ถึงจะบาดบอกเลย โอ้ นู่นไง
ข้างบนโน้น มันอันตรายมันอาจจะม้วนลงมาได้
น้ำอะไรอ๋อน้ำอะไร
ไม่หมายถึงว่าคนน่ะม้วนลงมา คนน่ะล่วงลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืออะไรครับคืออะไรครับ
สะดุดเล็กน้อย
ขาเริ่มอ่อนหรือเปล่าครับ
ฮะ
ขาเริ่มอ่อนหรือเปล่าครับ
ผมเขาเริ่มอ่อนแล้วครับ โอ้ โห มาถึงที่มากเลยที่เรา
เฮ้ย อะไรวะ อย่างเงี้ยครับดูครับ เป็นหน้าผา มีคนเคยล่วงไปไหม
ไม่ทราบ
ไม่ทราบไม่รู้เหมือนกันเหรอ
ไม่อยากแบบนี้แหละ
เราจะดูแลปะล่ะ
ไม่
เอา เอา โธ่ เยอะไหมข้างบน
ไม่ค่อยเยอะพี่
เขาลงแล้วเหรอ ไอ้กลุ่มแรกๆที่ขึ้นไปเนี่ยลงหมดแล้ว
ขึ้นไปนี่ถ้าพี่ถ่าย
ไม่หมดยังไม่ค่อยหมดพี่
เหรอ
รูปคู่ถ่ายรูปคู่ให้พี่ด้วยได้ไหม
มีตะกล้องอยู่
อะไรนะ
เขามีตะกล้องอยู่พี่
เอาโทรศัพท์
ข้างข้างบนมีตากล้องอยู่
เอาเหรอ เราก็อยากได้โทรศัพท์มือถือด้วยนะ
ฮึบฮึบ
เยลลี่
ฮึบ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 เยอะฮึบเยอะฮึบเยอะฮึบ
กินเยลลี่แล้วมันแข็งแรง
ฮึบเยอะฮึบเยอะฮึบฮึบเยอะฮึบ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 
อ่ะ
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
ไปทางนี้ ทางนี้ห้ามคืออะไร
เนี่ยไปทางนี้
โอ้
โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
โคตรอร่อยอุ้งเรา ปิดตีปิด
ไม่ใช่
ทิ้ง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 อุ้งอุ้ง
เฮ้ยเฮ้ย อะไรล่ะ
ลื่นลื่น
ชูชา ชูลาชา ไอ้ชอบ
เดินครบหนึ่งหมื่นเก้า
ใช่เหรอ หมื่นเก้าเลยเหรอ
ห้าโล
โอเยโอเยโอโอเย
โอ้ ลืมละ
โอเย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  ระวังลื่นนะที่รัก
โอเค อ้าว ไม่บอกอ่ะ
เชิญครับ ไปก่อนเลยครับ เชิญสุภาพสตรีก่อนครับ <laughs> ทางค่อนข้างชันนะครับ ชันชัน
ชั้นเจ็ดเอาเรื่องนะทุกคน
ต้อง save แบตละแบตเหลือยี่สิบยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ทันเห็นตกเลย
สู้ไหม
สู้ โร
ดูหน้าไม่ไหวแล้วนะ
เพื่อชาบู อยากรู้ว่ามันอีกประมาณกี่เมตรอะ ถ้าถามคนอื่นเขาก็จะบอกห้าร้อยเมตรเหมือนเดิม
ไม่รู้ไม่เคยมา
เมื่อกี้บอกห้านาทีเขาบอก
ห้านาทีอะพี่
ห้านาทีนานแล้วเนี่ยผมว่า
โอ้โห ไป
พัดลมเอาเลยไหมพัดลมถือตลอด สักครู่สักครู่เก็บเป๋าก่อน นะครับกินข้าวกันนะครับเสบียงก็จะมีข้าวนะครับมีแซนด์วิชนะโชว์แซนด์วิชนี่แซนด์วิชอยู่นู่น แซนด์วิชแซนด์วิชครับน้ำนี่น้ำอยู่นี่นะครับ น้ำนะครับ โอเคนะครับขอตัวกินก่อน ตรงนั้นก็คือน้ำตกนะครับ ก็จะมีแบบจุดที่เป็นหินนะครับก็พักกินข้าวได้นี่ กว่าจะถ่ายรูปได้นะคนเยอะมากนะครับ
หลังจากนี้ผมก็นั่งพักกินข้าวกันนะครับ ช่วงขากลับผมก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าแบตกล้อง GoPro หมดนะ ผมก็จะถ่ายอีกที ช่วงที่ลงไปถึงข้างล่างแล้วเลยนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงข้างล่างแล้วครับ
ระยะทางโดยรวมก็ประมาณ สิบสอง กิโลนะครับผม สำหรับความยากง่ายนะครับ ผมก็ให้ว่าไม่ยากมากนะครับสำหรับที่นี่ มันจะไปยากก็ช่วงชั้นที่หกที่เจ็ดนะครับ ก็คือมันจะค่อนข้างชันนะครับ แต่ก็เส้นทางไม่ได้ยากมากครับ สำหรับน้ำตกโกกอีดกนะครับ สภาพบรรยากาศช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เดินไปก็ไม่ร้อนมากนะครับ ไม่ต้องใช้พัดลมเลย เราก็จังหวะที่ลงลำธารเนี่ย หรือน้ำตกเนี่ย น้ำเย็นมากๆเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกแวะจุดไหนก็ได้นะครับ แล้วก็แวะพักผ่อนเล่นน้ำได้เหมือนกันนะครับ ข้อแนะนำที่ผมอยากจะแนะนำก็คือสำหรับการที่ซื้อสตั๊ดดอยนะ อยากจะให้ ลดไซส์จากที่เราใส่รองเท้าปกติมาหนึ่งไซส์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเดินป่าครั้งแรกนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ รอดูคลิปหน้าเราจะไปตกปลาหรือไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย